สวัสดีค่ะ แม่กันค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ วันนี้แม่กันจะพามากินปูขนมปังค่ะทุกคนค่ะ ตัวใหญ่มาก ครั้งแรกด้วย ดูกล้าม กล้ามเขาหลุดดูดิ โอ้โหขนาดกล้ามยังใหญ่ใหญ่เท่า2 นิ้วเลยมั้ง มาค่ะทุกคนค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ โหน่ากินมากอะ น้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้แม่กัน เคาะมาแล้ว โอ้ยวุ่นวายวุ่นวาย มาค่ะ ไหนขอลอง ครั้งแรกค่ะทุกคนค่ะ ไข่แน่นๆ อันนี้ไข่มัน อันนี้มันเหมือนเป็นมันมัน นี่ค่ะ ขอกระดาษหน่อยลูก อร่อยมาก อร่อยกว่า ปูดำอันนั้นอะไข่มันจะแน่น แน่นแล้วติดคอ แต่มันก็อร่อยเหมือนกันแหละ แต่อันเนี้ยไข่มันจะเหมือนแบบ เป็นทรายๆเป็นเขาเรียกว่าอะไร อร่อย แล้วเค็มๆนัวๆด้วย นัวๆ อร่อย อร่อย อ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยมาก ไข่มันนัวๆค่ะ นัว พูดมาก เมื่อกี้เหมือนไข่มันแบบ เข้าหลอดลมอะ เหมือนพูดแล้ว กลืน อร่อยอร่อย อร่อยเนาะไข่มันแบบเค็มๆ เหมือนไข่เค็มอ่ะ ดูกล้ามมัน กล้ามใหญ่มาก
ราชมนูเสียสละกินเอง
มันใหญ่มันไอ้นี่ยากว่ะ
อย่าเดี๋ยวประเด็นข้างหน้า
มันบีบไม่ได้มันแข็ง กินไข่ก็ได้ไข่อร่อย อร่อยเนาะ อร่อย
ขอบคุณค่ะ
เอานี่บีบ ไม่น่าถึงเรียกปูขนมปัง
ทำไม
สีสวย สีมันสวยสวย อันนี้ดูแสงมันจ้าไปมั้ง มันเลยสีเหมือนแบบจืดๆ อร่อย น้ำจิ้มเขาเหรอ ทำไมวันนี้สำลักวะ โอ้โหไข่แน่นมากอะ
แม่เละ
เคาะแรง อันนี้ไข่มันนะคะเนี่ย อร่อย ไข่มันมันมากอะ คนที่บอกไม่อร่อยแปลว่าเขาไม่ชอบ
แม่แม่ ให้แม่ทำให้ดีกว่า
แต่เราชอบ
ขอแล้ว
อร่อย อันนี้มันเป็นนมมันกินไม่ได้เอาออก นมปู มันหอมอ่ะ มันหอมเหมือนน้ำทะเลอ่ะ เนาะ เข้าไปในนี้มีเนื้อเฉยเลย ในไอ้นี่มันอะกับอะไรมันเนี่ย นี่ มีเนื้อในรูนี่เฉยเลย เนื้อเยอะด้วย เอาอะไรลูก เอาอะไรหรอ
เอาเนื้อด้วย
กล้าม
เอาไข่ด้วย
หนีบไม่ได้ กล้ามใหญ่เกิน เสียงดัง กรรไกรอยู่ไหนอะ เอ้า จะไม่ได้เอากรรไกรมาเหรอ มันไม่ได้แล้วลูก เอากรรไกรมาหน่อยแล้ว เอามาหน่อยแล้ว โอ้โห นี่เนื้อเยอะนะ เมนูเลอะเทอะนะคะทุกคนคะ ทั้งเสียงดังทั้งเลอะเทอะ ไหนขอชิมกล้ามหน่อย เนื้อมันเป็นเส้นๆเลยอ่ะ แบบว่าปูเขาสดมาก แล้วเขามาน็อก น้ำแข็ง อร่อยอ่ะ กลิ่นมันหอมๆเหมือนน้ำทะเลอ่ะ แล้วปูมันมัน
เบียร์นี่อร่อย
ไข่มันก็มัน แล้วไอ้ตรงมันๆมันเนี่ย มันอร่อยอ่ะ มันอร่อยมาก ไอ้ตรงที่มันๆมันก็มันๆอร่อย เดี๋ยวข้อให้น้องเฟซก่อน เต็มหน้าเต็มตา เลอะเทอะมาก
กินด้วย
อุ้ย อุ้ยตัวนี้ อุ้ย ทุกคนคะ อยากบอกว่าที่เห็นคือไข่ โหต้องระวังนะเนี่ยบาดมือ โหนี่คือไข่นะคะเนี่ย โหได้มาแบบไม่ผิดหวังอะ แล้วข้างในนี่ไข่แน่นๆแล้วก็ดูมันค่ะ โหน่ากินมาก อร่อย ดูค่ะ อันนี้ข้างบนคือมัน
หืม
อยู่น้ำมั้ง โอ้ยอร่อยอร่อย ชอบตรงมันเค็มๆแล้วมันเค็มๆมันเลยทำให้นัว แต่มันแข็งนะ แล้วมันก็หอมด้วย หอมน้ำทะเล
อย่าบอกนะว่ามันจะ
เนื้อ
แม่ ไอปอจะเล่นน้ำ
ดูเนื้อค่ะขาวมาก
ไอปอจะเล่นน้ำขนฟู
<laughs> ทั้งวันไม่เล่นเอาอะเนื้อ มาเล่นน้ำในแก้วเขาเยอะเลย ดูทำหน้าทำตา
แม่ดูมันดิ หืม ไอเป่า
อันนี้กล้ามเล็กๆมัน
อืมมันเล่นแล้วอะ สุดยอด
โอ้แต่มันแข็งเนาะ มันเป็นแบบ
แกฉันเอาไปกินน้ำ
เนื้อ อร่อยอ่ะชอบ
เดี๋ยวขี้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  หนูชอบเนื้อหนูก็ชอบมันนะ
อืม
หนูชอบเนื้อแล้วก็มัน
อืม
แต่ส่วนมากหนูชอบกินเนื้อมากกว่า ไม่เอาเล่นแล้วอ่ะ
ดูกล้าม
มันนี่มันนี่อย่ายุ่งพี่เขาเล่นน้ำอยู่
กล้ามใหญ่มาก
แม่ แม่ ไม่ได้แดกแล้ว
ช่างมัน
เอาน้ำมาไว้กินนะ
เขาเทน้ำกินมาเล่นน้ำในแก้วเฉยเลย <laughs> เอาหัวมุด อย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปยุ่งวางไว้ลูกวางไว้ มันไม่เล่น
ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันไม่เล่นละ
ใช่ไหมเนี่ยมาเล่นน้ำคนอื่นเขา
อ่ะ ดู เอาไปละความโหดร้ายของมัน
ไปแล้ว
เปียกแล้วเมื่อกี้เอาหัวมุดอ่ะ
อืม วะ เอาไว้ไหนนะแม่เทน้ำอ่ะ
กะละมัง วุ่นวายหน่อยค่ะทุกคนคะลูกเยอะ เนื้อเยอะ
ชอบเลยเหรอ
เนื้อแน่นไม่เอาช้อนนะลูกอ่ะ เขาฟิตมาก็จริงนะแต่ชอบตรงที่มันเป็นเนื้อสด มันเป็นปูสดที่เขาเอามาฟิต ไม่ใช่เนื้อสด อร่อย
หืม
ดูสิคะทุกคนค่ะ
หนูขอเนื้อนะหนูไม่กินมาแล้ว
ดูมันมัน ดูมันค่ะ แล้วดูไข่ค่ะ โอ้โห ฟินมาก หอมอ่ะ แม่ว่ากลิ่นมันหอมหอมอ่ะ
แม่เอาออกยากอะ
อร่อยมาก ค่อยๆเคี่ยว แต่ไอ้พวกตรงนี้มันจะแข็งหน่อย
อืมแต่หนูชอบเนื้อ
แต่เนื้อแน่นมาก ชอบตรงเนี้ย เหมือนตรงนี้มันเคลือบไว้ แล้วกัดเข้าไปแบบกรอบๆกรุบเข้าไป แล้วไปมันมันนัวๆ ใครไม่เคยกินต้องลอง อร่อย อร่อยมาก เดี๋ยวไปนั่งกินต่อเลยอ่ะ
แม่ สภาพคนเพิ่งอาบน้ำเสร็จ อาบน้ำมาสะบัดใส่หัวด้วย
<laughs> เอาละค่ะทุกคนค่ะ
อืม จะทำอะไรก็ทำ
เดี๋ยวคลิปนี้แม่กันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปนั่งกินต่อค่ะ เวลาเยอะแล้ว เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กันได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย